สวัสดีครับผมอาจารย์โอสอนขับรถนะครับ วันนี้ก็ พาน้องเตยนะครับผม น้องเตยก็มาเรียนขับรถ น้องเตยมาจากไหนเอาอีกสักรอบหนึ่ง
มาจากมสวประสานมิตรค่ะ
มสวนะครับผม นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับผมเมื่อกี้ก็ตอนออกมาฝนยังไม่ได้ตกนะครับผม อันนี้ตอนกลับมาส่งน้องเตยเพื่อจะกลับบ้านก็ฝนก็ตกนะครับผม ก็จะได้เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมเตย
ค่ะ ประสบการณ์ใหญ่เลย
ประสบการณ์ที่ว่า ฝนตกนะครับผมก็ ตกหนักเลยผมจะได้รู้จักขับเวลาฝนตกอันนี้เป็นการขับจริงๆนะครับผม ฝนตกเลย ของน้องเตย เพราะว่าการขับรถมันก็ต้องมีทั้งมีฝนตกแล้วไม่มีฝนแต่นี่ก็จะเป็นประสบการณ์ของเตยโดยเฉพาะเลยครับผม ครับผม ตกจริงๆครับผมตกหนักด้วยนะครับผม แล้วเตยเรียนขับรถเสร็จก็จะไปเรียนขับเรือด้วยบอกว่าจะเอาไปขับในตัวกรุงเทพใช่ไหมเตย
ต้องมีเรือแล้วล่ะค่ะตอนนี้
<laughs> ต้องมีเรือครับผมช่วงนี้เตยบอกต้องไปเรียนขับเรือด้วย ถ้าสนใจจะเรียนขับรถออกถนนจริงๆก็ติดต่อมาที่ผมได้นะครับผมอาจารย์โอนะครับก็จะได้ขับออกมาถนนจริงๆแบบนี้เลย เป็นบรรยากาศเวลาฝนตกครับผม ใครสนใจก็ดูเพจ Facebook ผมได้นะผมครูโอสอนขับรถยนต์ไชยกิจนะครับ เป็นเบอร์โทรก็084นะครับผม6918580นะครับผมใช้เบอร์ผม add ไลน์แล้วก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ฝนตกจะเสียงดังหน่อยครับผมนี่เป็นบรรยากาศจริงๆนะ อันนี้ก็กลับมาจากที่เรียนวิธีสอบใบขับขี่นะครับผม ก็ไอเตยขับมา ไปฟิวเจอร์นะครับผมเพื่อจะกลับบ้านแต่ไม่รู้เตยจะกลับได้ไหมครับฝนตกนะครับ ว่าจะ พูดใต้แต่ว่าไม่พูดดีกว่านะเตยนะ <laughs> เพราะเตยก็เป็นคนใต้เหมือนกันนะเป็นคนสุราษฎร์นะครับผมก็เป็นคนสงขลานั้น
ต้องแรง
เราพูดใต้ออกสื่อสักหน่อยดีกว่าใช่ไหมเตย
ค่ะ
เป็นหรือมั้งเนาะ
ตื่นเต้นไปหมดค่ะ
ตื่นเต้นไปหมดฝนตกกันจังหวะเตยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เออ ครับผม
พูดแล้วนะคะ
สวัสดีครับผม